เรามาดูนะคะในการตอบสนองอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการตอบสนองแบบ Nastic Movement นะเป็นการตอบสนองของพืชต่อสิ่งแวดล้อมโดยทิศทางไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกนะโดยการตอบสนองนี้อาจเป็นการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากันของส่วนต่างๆหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะปริมาณน้ำภายในเซลล์แล้วทำให้เกิดแรงดันเต่งของพืชเกิดขึ้นนะคะตัวอย่างเช่น การบานของดอกไม้เกิดจากกลุ่มของเซลล์ด้านในหรือเซลล์ด้านบนนะคะมีการยืดตัวตามยาวนะคะขยายมากกว่ากลุ่มของเซลล์ด้านนอกหรือเซลล์ด้านล่างนะคะการหุบของดอกไม้เกิดจากกลุ่มของเซลล์ด้านนอกหรือเซลล์ด้านล่างนะคะของกลีบดอกมีการขยายมากกว่ากลุ่มของเซลล์ที่อยู่ด้านในหรืออยู่ด้านบนนะคะอย่างเช่น การหุบและการบานของดอกบัวนะคะการหุบนะคะการหุบของดอกบัวก็คือกลุ่มของเซลล์ที่อยู่ด้านนอกหรือเซลล์ที่อยู่ด้านล่างเจริญ เจริญนะคะได้มากกว่า มากกว่ากลุ่มของเซลล์ที่อยู่ด้านบนหรือเซลล์กลุ่มที่เป็นด้านในนะคะเจริญได้มากกว่าดังนั้น ถ้าบริเวณนี้มากกว่านะคะกลีบดอกก็จะหุบเข้าไปนะคะแต่ถ้านะคะกลุ่มของเซลล์ที่อยู่ด้านบนหรือกลุ่มของเซลล์ด้านในมีการเจริญ มากกว่า นะคะมากกว่าด้านล่างนะคะมากกว่าด้านนี้นะคะก็จะทำให้บริเวณนะคะส่วนของ กลีบดอกเนี่ยบานออกมานะคะบานออกมาเนาะอันนี้คือแบบ nastic movement นะคะเกิดการ เกิดการอย่างเช่นการหุบการบานนะคะของดอกบัวการเคลื่อนไหวที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากแรงดันเต่งของพืชนะคะอย่างเช่น การหุบของต้นไมยราบเวลาที่เราไปแตะปุ๊บใบของเขาก็จะหุบใช่ไหมคะอ่ะอีกสักพักหนึ่งปล่อยทิ้งไปสักระยะหนึ่งใบเขาก็จะกางกลับมาเหมือนเดิมนะคะอันนี้คืออ่ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดการสัมผัส นะคะตอบสนองต่อการสัมผัสซึ่งเป็นการตอบสนองแบบรวดเร็ว นะคะแบบรวดเร็วแต่ไม่ถาวรนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงของบริเวณของน้ำที่อยู่ภายในเซลล์นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีอย่างรวดเร็วนะคะและก็ไม่ถาวรซึ่งจะมี การหุบของไมยราบแล้วก็การจับแมลงของ การจับแมลงของพืชบางชนิดที่กินแมลงเป็นอาหารนะคะ การหุบของต้นไมยราบ บริเวณโคนของใบไมยราบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกระเปาะเล็กๆนะคะ กระเปาะตรงนั้นเรียกว่าพันไวนัสนะ ประกอบไปด้วยกลุ่มของเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ผนังบางนะคะ มีความไวสูงต่อสิ่งต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นอย่างเช่นการสัมผัสนะคะ ที่เราเวลาเราไปแตะปุ๊บนะคะทำให้เกิดแรงดันเต่งของเซลล์กลุ่มนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ บริเวณที่เซลล์บริเวณเซลล์บริเวณนั้นที่เราแตะนะคะ จะเกิดการสูญเสียน้ำให้กับเซลล์ที่อยู่ข้างเคียง ใบจึงหุบเข้าไปทันที เมื่อเวลาผ่านไปน้ำจากเซลล์ข้างเคียงก็จะแพร่กลับเข้าไปในเซลล์อีกครั้ง ทำให้เซลล์นั้นกลับมากางเหมือนเดิมนะคะ การหุบนะคะ การหุบของต้นไมยราบนะคะ เวลาเราแตะปุ๊บนะคะ ถ้าเราแตะบริเวณนี้ปุ๊บ ใบก็จะหุบนะคะ ใบก็จะหุบ อ่า เพราะว่าน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำที่บริเวณ พันไวนัสก็คือบริเวณนี้นะคะ ก็จะแพร่ออก อ่า แพร่ออกไปจากบริเวณตรงนี้นะคะ คือทำให้ใบนั้นหุบเข้าไป แต่พอนะคะ แต่พอเวลาผ่านไป อ่า พอเวลาผ่านไปนะคะ น้ำก็จะที่อยู่ที่อยู่บริเวณอื่นๆนะคะ ก็จะแพร่กลับเข้าไปสู่ในพันไวนัส ก็จะทำให้ใบนั้นกางเหมือนเดิมนะคะ อ่า การหุบของใบพืชที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อจับแมลงนะคะ อย่างเช่นในใบของหม้อข้าวมะเกียงลิงนะคะ ต้นกาบหอยแครง ต้นหยาดน้ำค้างนะคะ พืชพืชพวกนี้ถือเป็นพืชกินแมลง จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของใบ ที่ทำหน้าที่ในการจับแมลงภายในใบนะคะ จะมีกลุ่มของเซลล์ที่มีขนเล็กๆที่ไวต่อสิ่งเร้านะคะ ด้านในของใบเพื่อที่จะจับแมลงเอาไว้นะคะ เมื่อเกิดการสัมผัสและเกิดการสูญเสียน้ำเหมือนกันนะคะ ใบจะเคลื่อนไหวแล้วก็หุบทันทีนะคะ และปล่อยเอนไซม์ออกมาเพื่อที่จะย่อยโปรตีนของแมลงให้เป็นกรดอะมิโน จากนั้นก็จะดูดซึมนะคะที่ผิวด้านในนะ ตัวอย่างนะขนเล็กๆที่ที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะคะ แต่ละอันเนี่ยจะปล่อยเอนไซม์ออกมานะคะ พอปุ๊บก็จะจับแมลงเอาไว้ไม่ให้ไปไหนได้เลยนะคะอ่าก็จะจับเอาไว้แล้วก็ปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยโปรตีนในตัวแมลงนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือกาบหอยแครงนะคะ ภาพที่หนึ่งคือกาบหอยแครง ภาพที่สองคือหม้อข้าวมะแกงลิง และภาพที่สามก็คือหยาดน้ำค้างนะคะ พอมีแมลงมาตกปุ๊บตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเมือกเหนียวๆนะคะ พอมาติดแล้วก็จะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ การเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่งเป็นแบบส่ายหรือ nutation นะคะ พวกนี้เป็นการ เจริญไม่เท่ากันนะคะ ในสอง สองด้านนะคะ ทั้งสองด้านไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นการ ที่ยอดของต้นพืชเนี่ยจะหมุน นะคะ หมุน อ่า เห็นไหมคะ จะหมุนพัน อ่า พันเสาหรือพันต้นไม้ที่ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเขาก็จะไปเลื้อยไปนะคะ ไปพัน อ่า ส่วนยอดก็จะโอนเอ็น โอนเอ็นไปมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ เคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่งก็คือแบบส่ายนะคะ หรือ nutation นะคะ อ่า เป็นการตอบสนองนะคะ ที่ การเจริญเติบโตของโครงสร้างที่ไม่เท่ากันสองด้าน นะคะ ก็จะวนเวียนด้านไหนที่อยู่ใกล้ นะคะ ด้านไหนที่อยู่ใกล้ก็จะอยู่ใกล้กับเสาหรือ หรือกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆเอนไปหาแล้วก็พันรอบๆพันรอบๆพันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้ต้นยืดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ การตอบสนองอีกแบบหนึ่งนะคะ พืชก็จะมีการตอบสนองต่อภาวะความเครียด ก็คือพืชจะต้องมีการปรับตัวต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่ปกตินั่นเองนะคะ ก็คือ จากสิ่งเร้าภายนอกนะคะที่พืชได้รับมากหรือน้อยจนเกินไปจะส่งผลกระทบให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ตาม ตาม ศักยภาพหรือพันธุกรรมของเขานะคะ แสดงว่าพืชอยู่ในภาวะความเครียดนะคะ ซึ่งภาวะความเครียดก็จะแบ่งเป็นทางกายภาพนะคะ แบ่งเป็นทางกายภาพแล้วก็ทางชีวภาพนะคะ มีสองแบบ ภาวะความเครียดที่มาจากสิ่งเร้าทางกายภาพก็คืออย่างเช่นน้ำนะคะ ในสภาวะที่มีน้ำมากๆนะคะ มีน้ำใต้ดินมากๆ พืชก็จะ ไม่มีช่องว่างสำหรับแก๊สออกซิเจนเพื่อใช้ในการหายใจในระดับเซลล์นะคะ รากพืชก็จะหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนแล้วทำให้เกิดเอทานอลเกิดขึ้น เมื่อพืชทนอยู่ในสภาวะแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้มีอาการใบเหลืองนะคะ แล้วก็จะ กระตุ้นการสร้างเอทิลีนในปริมาณที่สูงกว่าปกตินะคะ ทำให้ใบดอกผลเกิดการหลุดร่วงนะ แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ แต่พืชบางชนิดมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอด โดยการสร้างโพรงอากาศขึ้นมาภายในรากนะคะ ให้เกิดการสลายกลุ่มเซลล์พาเรนคิมาบางส่วนในคอร์เทกซ์นะคะอะพอสลายไปปุ๊บก็ทำให้เกิดช่องว่างแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะช่วยให้ ภายในรากนั้นสามารถถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ อันนี้คือภาพที่มาจากสภาวะความเครียด นะคะ จากการ ในน้ำท่วมนะคะ จากเดิมภาพกอไก่ก็จะมีเซลล์พาเรนคิมาที่จัดเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่ในภาพขอไข่นะคะ แต่ในภาพขอไข่อ่ะบริเวณที่เป็นเซลล์พาเรนคิมาก็จะถูกทำลาย แล้วก็จะมีโพรงอากาศเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อช่วยในการถ่ายเทอากาศให้กับรากนะคะ อ่ะอุณหภูมิ อุณหภูมิของสภาพแวดล้อมนะที่สูงขึ้นทำให้ความชื้นสัมผัสในอากาศลดลง พืชมีอัตราการคายน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นนกลไกในการช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของใบไม่ให้สูงเกินไป เพื่อรักษาสภาพการทำงานของเซลล์ให้เป็นปกตินะคะ แต่ถ้าได้รับอุณหภูมิที่สูงเกินไปพืชก็สามารถป้องกันนะการเสียสภาพของโปรตีนในเซลล์โดยการทำงานของ heat shock protein นะคะ อันนี้ก็จะกระตุ้นเมื่อพืชได้รับความร้อนแล้วก็จะช่วยรักษาโครงสร้างของโปรตีนชนิดอื่นๆที่ ที่มีอยู่ในต้นพืชให้สามารถทำงานได้นะคะ แต่ถ้าในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำ นะต่ำมากก็จะช่วยให้ก็จะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์นั้นสูญเสียสมบัติการเป็นของไหลนะคะ พืชจะมีการปรับโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ที่มีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากขึ้นนะคะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ยังคงมีสมบัติที่เป็นของไหลอยู่ และมี และเมื่ออุณหภูมิต่ำลงจน น้ำภายในเซลล์เนี่ยกลายเป็นผลึกนะคะ พืชก็จะสร้าง antifreeze protein นะเพื่อช่วยในการป้องกันการลดการผลึกภายในเซลล์นะคะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งความเค็ม ความเค็มในดินนะคะ ถ้ามีความเค็มสูงก็ทำให้พืชขาดน้ำได้นะเนื่องจากสารละลายในดินมีปริมาณเกลือมากนะคะ จึงมีความเข้มข้นของ อ่าจึงมีความเข้มข้นของเกลือเนี่ยสูงกว่า นะคะ สารละลายภายในเซลล์รากทำให้ชลศักย์ในดินเนี่ยต่ำกว่าในราก น้ำจึงเคลื่อนที่ออกจากรากสู่ดินนะคะ พืชบางชนิดก็จะมีกลไกการ การนำโซเดียมไอออนนะคะ จากดินเข้าสู่ราก เมื่อมีหรือมีการกระตุ้นให้โปรตีนบางชนิดขับเกลือออกมาจากเซลล์นะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในแวคิวโอนะคะ พืชบางชนิดทนความเค็มได้ บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะทนความเค็มได้ ถ้าดินเค็มๆพืชก็ไม่สามารถอยู่ได้ก็ตายในที่สุดนะคะ การป้องกันนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ทางด้านชีวภาพนะการป้องกันเชิงกลนะคะ ก็จะมีขนใบนะคะ มีขนนะคะที่อยู่บนใบที่อยู่บนลำต้น การมีหนามนะทำให้ยากต่อการเข้าทำลายนะคะ จากสัตว์ ผนังเซลล์มีซิลิก้าทำให้เนื้อเยื่อพืชมีความแข็งแรงทนต่อการกัดกินของ แมลงภายในเซลล์มีผลึกแคลเซียมออกซาเลตในแวคิวโอทำให้เกิดการระคายเคืองต่อหลอดอาหารของสัตว์กินพืชนะคะอันนี้คือ การการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาที่จะเพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้โดนกินนะคะจาก สัตว์ต่างๆนะคะไม่ให้เป็นอาหารต่อสัตว์ต่างๆนะคะ